สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ มาฮอดแล้วครับ ตอนนี้ครับ เลขเมืองนอกเด้อครับเด้อครับ เป็นตัวเลขหลานสาวครับ หลานสาวเมืองเกาหลีแหละครับ ครับ งวดที่แล้วก็คือสิเห็นเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขครับ ตัวเลขงามๆ ครับ เพิ่นเอามาต้อนมาฝากครับ ทางช่องเซียงยะก็ได้นำเสนอไปเนาะครับเนาะ ครับ เป็นงวดวันที่ 16 นะครับเด้อครับ งวดวันที่ 16 ที่แล้วล่ะครับ สำหรับตัวเลขของหลานสาวนะครับเด้อครับ ก็ตัวงามๆ เพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขเพิ่นก็เป็นแนวทางนี่เนาะครับเนาะ ครับ เลขเมืองนอกนะครับเด้อครับ ได้ส่งมาฮอดแล้วครับ สำหรับตัวเลขทางช่องเซียงยานะครับเด้อครับ นำเสนอไปครับ สำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ แนวทางตัวเลขงามๆ จากช่องเซียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับ ครับ นี่ก็เป็นตัวเลขนะครับเด้อครับ ตัวเลขที่หลานสาวครับ นั่งกินก๋วยเตี๋ยวเซยอยู่พุ้นครับ เพิ่นส่งมาให้ครับ แนวทางของเพิ่นก็เป็นแบบนี้ครับ ก็เป็นตัวเลขของหลานสาวนะครับเด้อครับ มาจากเมืองเกาหลีพุ้นล่ะครับ สำหรับตัวเลขครับ ก็สิได้ลงให้เอฟซีเบิ่งแหละครับ มันเป็นตัวน้อยๆ เนาะครับเนาะ ครับ ก็สิได้เขียนเบิ่งลงให้เอฟซีเบิ่งแหละครับ ว่าแนวทางเพิ่นมาแบบใดครับ ครับ ยืนยันนะครับเด้อ นี่ครับ นี่หลานสาวแล้วครับ ครับ ตัวเลขนะครับเด้อครับ ก็มีความเสี่ยงเนาะครับเนาะ ครับ เอาไว้นี่หลานสาว เดี๋ยวก็สิเอาตัวเลขลงให้เบิ่งแหละครับ ครับ เพิ่นส่งมาแล้วครับ ตัวเลขงามๆ เด้อครับเด้อครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ ลอตเตอรี่หาเบิ่งครับ ครับ นี่ก็เป็นงวดที่แล้วเด้อครับเด้อครับ เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ งวดที่แล้วครับ สำหรับตัวเลขงวดที่แล้วเพิ่นให้ไปที่ 5 กับ 1 เด้อครับเด้อครับ งวดวันที่ 16 จับคู่กับ 12 13 53 58 แหละครับ ก็สิเห็นไปนำกันเนาะครับเนาะครับ ก็สำหรับเลขล่างเนาะครับเนาะ เลขล่างของเพิ่นก็ไปที่ 6 ครับ เพิ่นเน้นมาก็ 6 แหละครับ เพิ่นเน้นมา 50 ครับ ตัวเป็นโค้งสุดท้ายครับ เพิ่นว่าเอา 50 เด้อ เน้นไปครับ ให้เอฟซีเบิ่ง ก็ทางช่องเซียงยาพาเลาะก็เลยลงไป 50 ครับ แต่ว่าเลขมาโดยตรงของเพิ่นก็เป็น 60 ล่ะครับ 60 เข้าเต็มๆ เนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นไปกลมให้ 62 65 ล่ะครับ เป็นงวดที่แล้วนะครับเด้อครับ ล่างครับ เพิ่นให้มาล่างก็เป็นล่างเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขฝันของเพิ่นครับ ก็ได้เว้าความฝันอยู่เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขฝันก็เพิ่นฝันจังได๋ก็บ่ฮู้จัก แต่ว่าเพิ่นให้ตัวเลขมาครับ ครับ สำหรับเลขฝันของเพิ่นก็เข้าเต็มๆแล้วครับเนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับ เข้าเต็มๆ 90 ครับ บ่ต้องมีกลับ มีหยังนะครับ ครับ สำหรับตัวเลขครับ ก็ 90 451 เพิ่นให้มาแนวทางแบบนี้แหละครับ เลขสามตัวก็ 612 358 513 แหละครับ ครับ อันนี้เป็นเลขเมืองเกาหลีนะครับเด้อ ครับ เมืองนอกครับ เอา มาเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันก่อนครับบัดนี้ สำหรับตัวเลขก็เพิ่นให้ไปตัวใดแน่ล่ะครับ เมืองเกาหลีเมืองนอกนะครับเด้อครับ มีบนมีล่างคือเก่าล่ะครับ เอา มีบนมีล่างนะครับเนาะ ครับ เอา เดี๋ยวก็สิเขียนตัวเลขให้เอฟซีเบิ่งล่ะครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อ สำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ทางช่องก็สิได้หาตัวเลขงามๆแล้วครับ มาต้อนมาฝากเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับ ครับ รัฐบาลไทยนะครับเด้อครับ รัฐบาลไทยครับ งวดประจำวันที่ครับ ครับ เลขเมืองเกาหลีเนาะครับเนาะ เมืองเกาหลีครับ เลขเมืองนอกครับ ของหลานสาว เมืองเกาหลีครับ ก็ประจำวันที่ 10 วันที่ 1 แหละครับ วันที่ 1 วันที่ 1 นะครับเนาะ วันที่ 1 มิถุนาแหละครับ 67 เนาะครับเนาะ ครับ เอา งวดวันที่ 1 มิถุนา 67 ครับ สำหรับหลานให้มากะ หลานเมืองนอกเพิ่นให้ไปที่ หลานเมืองนอกครับ ตัวเลขของเพิ่น มีบนมีล่างครับ บนครับ สำหรับตัวเลขบน เพิ่นให้ไปที่ 2 2 กับ 0 นะครับเด้อครับ 2 กับ 0 จับคู่ เพิ่นจับคู่ไป มีหกคู่ครับ มีหกคู่ด้วยกันครับ ก็มีหกคู่ก็มี 2 0 0 4 แล้วก็ 50 ครับ สำหรับ 2 2 เพิ่นให้ไป 23 23 24 ในกลุ่มนี่ครับ ในกลุ่ม 2 นะครับเนาะ 28 28 เด้อครับเด้อครับ อ่ะ นี่เป็นกลุ่มบนครับ สำหรับเลขบน ล่างที่นี่ครับ สำหรับเลขล่าง ล่างเพิ่นให้ไปที่ 1 ตัวเดียวครับ เน้น 1 นะครับเด้อครับ เด่นๆ เลยครับ 1 ครับ สำหรับล่างเพิ่นให้ไปจับคู่ มีอยู่สี่คู่ครับ มีอยู่สี่คู่ด้วยกันครับ ก็มี 11 นะครับเนาะ 11 11 ก็ 12 12 นะครับเด้อ 12 12 14 แล้วก็ 15 ครับ หลัก 1 ครับ เน้น 1 ไปเลยครับ ก็สำหรับสามตัวครับ สามตัวเพิ่นให้มาหนึ่ง สามตัวมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คู่ครับ สี่คู่สี่หางครับ เบิ่งเลขสามตัวนะครับเด้อ ที่นี่ครับ มีเลขสามตัวครับ เลขสามตัว เลขสามตัวเพิ่นให้ไปที่ 7 2 8 1 4 2 1 4 2 8 8 5 0 9 3 2 ครับ สำหรับเลขสามตัวครับ สามตัวมีอยู่สี่คู่ทั้งหมดครับ ครับ มาเบิ่งเลขฝันเพิ่นครับ ที่นี่เลขฝันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเพิ่นฝัน เพิ่นให้ไปที่เลขฝันของเพิ่นให้ไปที่ เอาเลขฝันก่อนครับ เอาเลขฝันเขียนไปก่อนครับ เลขฝันเนาะครับเนาะ ครับ เลขฝัน เลขฝัน สำหรับเลขฝันเพิ่นให้ไปที่ 4 4 8 0 สองตัว 0 9 ครับ แต่เพิ่นฝันว่าจังใด แต่ว่าเพิ่นให้มาแล้วนี่เนาะครับเนาะ ครับ ครับ นี่เป็นเลขของหลานสาวเมืองเกาหลีนะครับเด้อ ครับ มางามๆ ครับ มาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ มาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นก่อนเนาะครับเนาะ ครับ หลานสาวเด้อครับเด้อ ครับ สำหรับผู้มักล่ะครับ ผู้ขัดก็ผ่านเลยครับเด้อ ครับ ผ่านไปเลยครับ สำหรับตัวเลขก็มีความเสี่ยงแหละครับ สำหรับบนเพิ่นกลมไป กลมไปที่ 20 24 28 เน้นไป 2 นะครับเนาะ ครับ เอา สำหรับบน สำหรับล่างที่นี่ ล่างเพิ่นกลมไปที่เด่น 1 เลยครับ กลมไปที่ 11 12 ครับ กลมไปที่ 12 ครับ มีสองกลมสำหรับล่างครับ อันนี้สำหรับเลขสามตัวนะครับเด้อ เอาไปจับไปบายเบิ่งครับ สำหรับเลขฝันกับ 8 เอ้ย 480 ครับ ครับ แคปหน้าจอไว้ครับ แคปหน้าจอไว้ครับ สำหรับตัวเลขเด้อครับเด้อ หลานสาวเมืองนอกครับ มื้อนี้ก็มี มื้อนี้วันที่ 29 แล้วเนาะครับเนาะ มื้ออื่นก็ 30 ครับ 31 ก็จ้อจั่นแล้วล่ะครับ ครับ เอาไปโชคไปหมานเด้อครับเด้อ ครับ ครับ ขอขอบคุณหลายๆ ล่ะครับ สำหรับการกดไลค์กดแชร์ล่ะครับ ครับ งามๆ เนาะครับเนาะ ครับ บนเพิ่นไว้ 2 กับ 0 ล่ะครับ ล่างเพิ่นให้ไปที่ 1 เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขฝันเด้อครับเด้อ ฝากไว้นำแน่ เลขฝันเพิ่น ฝันแม่นแม่นผู้นี้ครับ หลานสาวเมืองเกาหลี เลขเมืองนอกครับ ครับ 480 480 กับ 09 ล่ะครับ ตัวเลขงามๆ เด้อครับเด้อ ครับ เอามาต้อนมาฝากเนาะครับเนาะ เอฟซีคือสิเห็นกันสู่ผู้สู่คนครับ เลขหลานสาวครับ ฝากไว้นำแน่ครับ ครับ เพิ่นเดินเก่งมาตลอดล่ะครับ ปีหนึ่งเต็มๆ บ่เคยหลุดล่ะครับเนาะ สำหรับเลขหลานเมืองเกาหลีครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ทางช่องก็สิลาพี่ลาน้องเนาะครับเนาะ ครับ ขอให้พี่น้องเอฟซีอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ